สวัสดีค่ะทุกคน เรา kimifukuyume นะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ห้านะคะทุกคน ของเรื่อง Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ อาจจะสปอยนิดนึงสำหรับซีรีส์นี้นะคะ ตอนที่สามนะคะ ถ้าเนื้อหามันก็จะคล้ายๆกันนะ <laughs> เน็ตเน่ามากๆเลยใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ เราเริ่มดีกว่า ตอนที่ห้า เหตุที่ทำให้ใจสั่น ชื่อตอนว่าเหตุที่ทำใจสั่นนะคะ เมื่อเดินออกมาถึงประตูทางออกจากแอนเทียบาร์ พนักงานหญิงที่เป็นการ์ดของร้านที่ยืนดูแลความเรียบร้อยอยู่หน้าประตูด้านใน ก็เดินตรงมารายงานกับไอวลินด้วยเสียงที่ได้ยินกันเพียงสองสามคนตรงนี้ ผู้ชายคนนั้นเดินวนไปวนมาอยู่ข้างนอกค่ะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปหรือยัง ให้ออกไปดูอีกรอบไหมคะ สวัสดีค่ะคุณหนูเบล ยังอยู่หรอ ไอวลินถอนหายใจ สายตาของเธอมองออกไปยังประตูที่ยังไม่เปิดออก ไม่เป็นไร ขอบใจมาก ค่ะ จบหน้าที่ที่ต้องรายงานแล้ว จึงถอยหลังออกไปยืนห่างๆเพื่อช่วยดูแลความเรียบร้อยอื่นๆ หากมีอะไรจำเป็น สงสัยเราต้องเป็นแฟนกันแล้วล่ะ หยุดคิดไปสั้นๆก็โพล่งออกมา อะไรนะ เมวิกาอุทาน น่าจะเป็นวิธีเดียวที่ใช้ได้ตอนนี้นะ มีไม่กี่เหตุผลหรอกที่เธอจะมาสถานที่แบบนี้ ไหนๆก็ใช้วิธีนี้เลี่ยงแล้ว คงต้องไปให้สุด มาเถอะ เดี๋ยวฉันพาออกไปส่ง <coughs> ว่าแล้วก็ยกแขนให้อีกฝ่ายควง เมวิกาก็มองแขนเรียวที่งอตั้งฉากให้เธอควง ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ก็เริ่มจะเข้าใจนิดหน่อย จึงตามน้ำไป เธอสอดแขนให้ไอวลินควง พอถูกดึงไปแนบก็แอบเกร็งเล็กน้อย แต่ยังคงทำตัวปกติได้ ประตูถูกเปิดออก โดยมือของไอวลินที่ผลักออกไป มองผ่านออกไปโดยเร็ว จึงเห็นว่ามีคนยืนรออยู่ข้างนอกไกลๆ เธอจึงทำดีทำทีดึงรั้งคนข้างๆไปยังซอกข้างบันไดที่เชื่อมจากชั้นบนมายังแอนเทียบาร์โดยตรง ฉันยังไม่อยากให้เธอกลับ ทำทีเป็นพูดในระดับเสียงที่เหมือนพูดกันเพียงสองคน แต่ความเมาเล็กๆทำให้ควบคุมระดับเสียงไม่ได้ และเสียงในมุมเล็กๆ ชั้นใต้ดินก็คงจะสะท้อนดังไปให้ใครอื่นที่อยู่ไม่ไกลได้ยิน ในจังหวะนั้น ไอวลินรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวที่เธอมองไม่เห็น แต่มันเข้ามาอยู่ในแผนของเธอเรียบร้อย เธอดันเมวิกาไปยืนพิงกับผนัง สบมองดวงตานิ่งเหมือนต้องการสื่ออะไร ก่อนที่เธอจะเอียงหน้าเข้าไปกระซิบข้างหูเบาๆ ไม่ต้องกังวลนะ เธอแค่ต้องเล่นละคร ต้องทำอะไรบ้าง เมวิกาพอเดาได้ แต่ไม่แน่ใจทั้งหมด เธอจึงกระซิบตอบ ปล่อยให้สิ่งที่ต้องคุยกันกลายเป็นความใกล้ชิดที่คงจะตบตาใครบางคนได้อยู่บ้าง ฉันอาจจะแตะต้องตัวเธอนิดหน่อย อืม เมวิกาตอบแค่นั้น เป็นคำตอบที่ไม่กล้าพูดเยอะ แต่บ่งบอกว่าเธอได้ยินยอมแล้ว เธอยืนนิ่งตัวแข็ง ปล่อยให้ไอวลินทำในสิ่งที่บอกไว้ โดยไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้าง จนเมื่อปลายจมูกนั้นกดลงมาแตะซอกคอของเธอ เธอเกือบจะสะดุ้ง แต่ต้องนิ่งไว้ จนเมื่อปลายจมูกนั้นกดลง เอา <laughs> อ่าน อ่านเอามา แต่เธอเกือบจะสะดุ้ง ปล่อยไว้ให้จมูกเรียวสัมผัสถูซอกคอเธอเบาๆ เธอรู้ว่าไอวลินกำลังระวังที่จะไม่ให้ริมฝีปากชิดลงไป จึงใช้เพียงปลายจมูกผิวเผินไม่ให้สัมผัสถูกเยอะ จนเมื่อปลายจมูกนั้นเลื่อนมายังสันกราม อือหือ ฉากจูบแล้วเหรอเนี่ย เธอก็รู้สึกเกร็งกว่าเดิม ใครผ่านมาเห็นก็คงจะนึกว่าเธอสองคนกำลังซุกไซนัวเนียกัน แต่คงจะต้องทำให้มันชัดเจนกว่านี้มั้ง ไอวลินจึงเลื่อนปลายจมูกไปยังแก้มฝั่งที่จะบังสายตาของใครที่ผ่านมาเห็น มุมของมันทำให้มองดูเหมือนว่าเธอสองคนกำลังจูบกัน หากทำให้เหมือนจูบแนบค้างไว้มันก็คงจะเนียน แต่หากจะให้เห็นความเคลื่อนไหว มันคงจะหลอกไม่ได้ เพราะมันคงจะไม่แนบเนียนเท่าไหร่ ไอวลินเลื่อนริมฝีปากเข้าไปใกล้ แล้วหยุดไว้เพียงแค่นั้นให้มีระยะห่างที่เหมาะสม แต่ก็ใกล้จนหมิ่นเหม่ รู้สึกถึงจังหวะหัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็น ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันเกิดขึ้นกับทั้งสองคน การเต้นของหัวใจทำให้หายใจแรงขึ้น จึงต้องกั้นหายใจไว้ชั่วขณะ ไม่รู้ว่าเมวิกากำลังรู้สึกยังไง แต่ไอวลินกลับรู้สึกว่ามันยากที่จะอดทนอยู่ตรงนี้ รถของเธออยู่ไหน เดี๋ยวฉันไปส่ง ไอวลินจับมือเมวิกาให้เจ้าของรถนำทางจนเดินมาถึงรถ พอเจ้าของรถขึ้นรถ เธอจึงขึ้นไปนั่งอีกฝั่ง ปิดประตูลงด้วยความใจร้อน มองผ่านไปยังกระจกฝั่งคนขับ จึงมองเห็นกวินยืนอยู่ไกลๆ นั่นแสดงว่าเขายังคงรอที่จะเจอเมวิกาอยู่ หากยังคงมีโอกาส เขายังอยู่ คนคิดแผนการโน้มโน้มเข้าไปหาเมวิกา กดปุ่มเปิดกระจกรถแล้วใช้มือดันประตูไว้ อืมในอ่าขอเกริ่นก่อนนะคะ พอในซีรีส์นี้จะไม่มีฉากนี้นะคะทุกคน พอหยุดความเคลื่อนไหวไว้ตรงนั้น ใบหน้าของเธอจึงอยู่ใกล้กับเมวิกาที่หันหน้าเธอ ไอวลินมองดวงตานั้น เป็นความรู้สึกที่ต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ แค่ได้อยู่ใกล้ๆ ก็ไม่อาจทนมองเฉยได้ไหว เธอกำลังรู้สึกหายใจแรงขึ้นอีกครั้ง อนุญาตให้โดนริมฝีปากได้ไหม เป็นคำถามที่ทำให้เมวิการู้สึกถึงความชาวาบบนแก้มของตัวเอง และมันคงจะกลายเป็นสีแดงไปแล้ว เธอได้ไตร่ตรองเพียงไม่กี่วินาทีสั้นๆเท่านั้น อยู่ๆเธอก็ตอบตกลง อืม ทันทีที่ได้ยินคำนั้น ไอวลินก็หลับตาลงพร้อมเลื่อนริมฝีปากเข้าไปกดลงบนริมฝีปากของเมวิกาเบาๆอย่างไม่ลังเล ไม่มีความเคลื่อนไหวใดกว่านั้น เพียงแค่สัมผัสกันเบาๆ ก็ทำทำหัวใจเต้นไม่เป็นต่ำได้ เมวิการู้สึกความบางเบาบนริมฝีปากตัวเอง นั่นคือสัมผัสจากริมฝีปากของไอวลินที่กำลังแตะปากกับเธอ มันไม่ใช่จูบ หรือว่าจริงๆแล้วจะนับว่านี่คือจูบ เธอรู้ว่าหากใครสักคนมองผ่านเข้ามาในรถที่ถูกเปิดกระจกไว้จะต้องมองเห็นชัดเจนว่า <coughs> เธอสองคนกำลังจูบกัน <coughs> เสียงหายแฮะ อยากจะรู้ว่าหากไอวลินกดน้ำหนักลงมามากกว่านี้จะเป็นไง เธอคงจะไม่กล้าแสดงออก จนเมื่อไอวลินกระซิบ จูบได้ไหม อืม ไม่มีความลังเลใดรั้งให้เธอได้ไตร่ตรองเลยสักนิด เมื่อได้ยินคำถามนั้น เธอกลับตอบรับไปในทันทีเหมือนไม่มีสติ ไอวลินขยับยิ้ม กดริมฝีปากแนบลงไปบนริมฝีปากนั้นอย่างไม่ต้องระวังอีกต่อไป เธอจูบลงบนริมฝีปากนุ่มของเมวิกา แล้วหล่อนก็จูบตอบเธอ ดวงตาทั้งสองหลับลง เวลานี้ไม่มีใครต้องกลั้นหายใจอีกต่อไปแล้ว เมื่อปล่อยให้เสียงหายใจตลอด อ่ะ หายใจลอดผ่านลำคอไปตามธรรมชาติของอารมณ์ <coughs> แม้จะยั้ง แม้จะยังระวังในฐานะที่เพิ่งรู้จักกัน แต่เมวิกาสัมผัสได้ว่าเธอยังไม่เคยจูบใครแล้วรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้ เธอเคยจูบที่น่าเบื่อฝืนใจ แต่นี่คือความรู้สึกที่แตกต่างไป ความอยากรู้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอตอบรับไวอย่างไม่ได้หยุดคิดเลยสักนิด เธอแพ้กลิ่นน้ำหอมของไอวลิน แพ้ที่ไม่ได้หมายถึงอาการที่มีผลต่อร่างกาย แต่หมายถึงความรู้สึกที่ทำให้หวั่นไหว มันคือน้ำหอมกลิ่นที่เธอชอบอยู่แล้ว การมาอยู่บนกายของผู้หญิงที่มีเสน่ห์สุดๆ มันน่าหลงใหลยิ่งกว่าฉีดบนร่างกายตัวเองเสียอีก เธอปล่อยให้ไอวลินจูบซ้ำๆ เพียงแค่หล่อนเอ่ยปากขออนุญาตจากเธอ หล่อนที่ชอบผู้หญิง ส่วนเธอไม่เคยรู้หรอกว่าตัวเองชอบอะไร แต่เวลานี้เธอกลับรู้สึกชอบรสจูบของผู้หญิง มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและง่ายดาย คงเพราะแรงดึงดูดต่อกัน คนหนึ่งเป็นอิสระต่อความสัมพันธ์แบบนี้ ขณะที่อีกคนตามใจตัวเองเพราะอยากลอง ริมฝีปากที่งับริมฝีปากล่างค่อยๆคลายออกช้าๆ มีเสียงเบาๆในตอนที่ริมฝีปากหลุดจากกัน ไอวลินลืมตาขึ้นช้าๆ เธอมองเห็นดวงตาของเมวิกาหลับพริ้มแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมองเธอ เธอขยับยิ้มบางๆ รู้สึกพึงพอใจที่หล่อนยินยอม ไม่ได้คิดว่ากำลังชนะ ไม่ได้คิดว่าหล่อนง่าย แต่นั่นหมายความว่าหล่อนไว้ใจเธอ ไม่รู้จะชอบไหม แต่เผื่อว่าเธอจะค้นพบอะไรที่มัน ไอวลินหรี่ตาแล้วกระตุกมุมปากเล็กๆ นี่เรื่องจริงจังนะ แต่ถ้าเธออยากจะจริงจังหรือไม่อยากจะจริงจังก็แล้วแต่เลย เอาละกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวฉันต้องไปแล้ว หันมองออกไปนอกรถไม่เห็นใคร จะทางสะดวกหรือไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยเมวิกาก็อยู่บนรถยนต์ของตัวเองแล้ว เธอเปิดประตูเดินลงจากรถอ้อมไปยังฝั่งคนขับ ส่งยิ้มให้เมวิกาแล้วเดินไป เท้าขอบหน้าต่างที่ยังไม่ปิดกระจกลง คืนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าเราสนิทขึ้นหรือยัง ก็ไม่นะ เมวิกาส่ายหน้า ถึงจะยอมให้จูบก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะง่ายทั้งหมด ความอยากรู้อยากลองทางกายมันคืออารมณ์ที่เหนือบางเรื่องได้เสมอ แต่เรื่องอื่นๆมันอาจต้องใช้เวลา อ่า อ่ะ ไอวลินยิ้ม ถ้านี่ไม่ได้ทำให้สนิทขึ้น งั้นสงสัยครั้งหน้าเราต้องทำอะไรให้สนิทกันมากกว่านี้แล้วล่ะ พูดจบก็ถอยหลังออกไปยืนให้ห่างจากรถ เพื่อให้เจ้าของรถได้สตาร์ทรถขับออกไป เมวิกามองหน้าไอเวอริน เธอไม่ได้เอ่ยลา ปลายนิ้วกดปุ่มให้กระจกเลื่อนปิดช้าๆ จนเมื่อมันปิดสนิท เธอก็สตาร์ทรถแล้วขับออกไป ขณะที่ไอวลินยืนมองรถเธอขับไปจนไกล รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาว เคลื่อนออกจากลานจอดรถผ่านป้อมรักษาความปลอดภัยฝั่งบาร์ ไปสู่เส้นทางรถวิ่งภายในบริเวณของโรงแรมอยู่อีกทิศ นั่นหมายความว่าคืนนี้เมวิกาหนีพ้นจากใครก็ตามที่มาดักรอรุกล้ำความเป็นส่วนตัวได้สำเร็จ ไอเวอรินรู้สึกปลอดภัยในสถานที่ที่เธอเป็นเจ้าของ ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี แม้จะมีบุคคลใดที่อาจเข้ามาสร้างความรำคาญใจ แต่จากตรงนี้ไปไม่ไกลมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ และสบายใจได้ว่าคงจะไม่มีใครเห็นเธอกับเมวิกาทำอะไรกันบนรถ เพราะรถที่จอดอยู่ในตำแหน่งที่ดี เอ๊ะ หรือว่าไม่ฉากจูบนะเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> ถ้าจะมีก็คงจะเป็นลูกค้าที่เดินจากบาร์มายังลานจอดรถ หรือคนที่ตั้งใจเดินมาสอดส่องเท่านั้น ตอนนี้เธอมองไม่เห็นใครสักคนอยู่บริเวณนี้แล้ว หวังเพียงว่าเขาจะมองเห็นความสัมพันธ์ของเมวิกากับเธอ ที่แสดงความชัดเจนว่าหล่อนไม่มีทางกลับไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอย่างจริงจังแล้ว เพราะคืนนี้หล่อนเลือกที่จะยุ่งเกี่ยวกับเธอ ไม่ว่านั่นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป หรือคิดจะจริงจังก็ตาม ชุดนอนเดรสลายเอ่อชุดนอนเดรสสายเดี่ยวสีน้ำเงินเข้ม ถูกหยิบมาสวมผ่านศีรษะทิ้งตัวลงไปถึงขาอ่อน ผิวกายถูกประทินไปด้วยโลชั่นถนอมผิวกาย และครีมบำรุงผิวหน้าในตอนก่อนนอน กลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมที่จะนอนหลับในคืนนี้ แต่เพราะยังมีเรื่องให้ตื่นตัวอยู่ จึงคิดว่ายังไม่หลับลงง่ายๆ คว้า iPad Air ขึ้นมานอนเอนพิงหัวเตียง เปิดอ่านข้อความแชทที่ถูกส่งมาแบบเร็วๆ แล้วกดเข้าไปในคลิปคลิปเมโมเมโมที่เธอบันทึกภาพและลิงก์ข่าวต่างๆไว้ในนั้น ในข่าวธุรกิจเหล่านั้นมีข่าวการประมูล ข่าวการแข่งขันระหว่างหญิงสาวสองคนที่เป็นตัวแทนจากธุรกิจยักษ์ใหญ่ ที่จะร่วมเข้าประมูลในครั้งนี้ ปลายนิ้วขยับซูมรูปหญิงสาวทั้งสอง จับมือทำความรู้จักกัน ความเป็นจริงมันเป็นไปตามข่าวที่ถูกนำเสนอ เธอสองคนคือคู่แข่งกันอย่างปฏิเสธไม่ได้ แม้ว่าการพบกันในคืนนี้คือการเจอกันนอกรอบที่คาดไม่ถึง แต่ก็รู้แก่ใจว่าต่อให้พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่สนิทสนมขึ้นยังไง เธอสองคนก็คือคู่แข่งทางธุรกิจอย่างชัดเจน เมวิกาเลื่อนไปดูภาพข่าวของไอวลินที่ถูกกล่าวถึงในมุมของนักธุรกิจสาวคนเก่งที่สง่างาม ผู้หญิงที่มองดูบนภาพถ่าย ความงามก็ทะลุออกมาจนอาจทำให้หลายคนคลั่งไคล้ วันนี้หล่อนมาอยู่ตรงหน้าเธอ อยู่ตรงหน้าในระยะใบหน้าประชิดใกล้และได้จูบกัน ยกมือขึ้นมานวดขมับเบาๆเมื่อภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้เข้ามาอยู่ในหัว ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไร มันถึงพากันไปอยู่ในจุดนั้นได้ เหมือนหล่อนสนใจเธอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเป็นคนพิเศษ หล่อนอาจจะมองเธอเป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่หล่อนเคยเกี่ยวข้องด้วย มันจึงเกิดขึ้นได้ เพียงแค่เธอยินยอมพร้อมใจ แค่นึกถึงจูบนั้นก็ทำให้ใจสั่นแล้ว ในเวลาที่ได้สัมผัสจริงมันกลับตื่นเต้นยิ่งกว่า เวลานี้เธอจึงรู้สึกฟุ้งซ่านเมื่อเห็นภาพนั้นในหัวตัวเอง หยุดเดี๋ยวนี้ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ตั้งใจจะหยุดคิด แต่กลับเผลอยกมือขึ้นมาแตะริมฝีปากตัวเอง นั่นทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในอก จนต้องรีบเอามือกุมไว้ เจอกันแค่สองครั้งก็ยอมให้เขาจูบแล้ว คิดอะไรอยู่นะ เธอบ่นว่าตัวเอง คิดว่าควรจะนอนเพื่อจะได้หยุดคิดเรื่องนี้เสียที เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ความรู้สึกที่ติดกลับมาในใจคืนนี้ก็คงจะถูกลืมไป และผู้หญิงคนนั้นก็คงจะลืมมันไปแล้วเช่นกัน เพราะมันเป็นเพียงละครที่หล่อนอยากจะช่วยเหลือเท่านั้น จอ ไอแพด Air ถูกกดปิดลงแล้วนำไปวางลงบนโต๊ะข้างหัวเตียง วางหัวลงบนหมอน ดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มกายถึงหน้าอก แล้วเอื้อมไปปิดโคมไฟลงให้เหลือเพียงความมืด ภายในห้องนอนที่จะกล่อมให้เธอหลับลงได้ ปลายนิ้วเรียวสัมผัสบนเมจิกเมาส์คอมพิวเตอร์สีขาวบริสุทธิ์ของแอปเปิล อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของไอวลินนะ ขณะกำลังตรวจดูรายงานที่ถูกส่งมาจากหัวหน้างานแต่ละฝ่าย รายงานทั้งหมดถูกเปิดขึ้นบน MacBook Air ที่พกติดกระเป๋าขึ้นรถไปทำงานได้ทุกที่ รายงานเหล่านั้นถูกต่อพ่วงไปยังจอ Apple ขนาดใหญ่บนโต๊ะทำงาน ทุกตัวอักษรและรูปภาพจึงปรากฏชัด ง่ายต่อการตรวจงานที่ละเอียด ไอเวอรินวางระบบการทำงานร่วมกับทุกฝ่าย เพื่อให้การทำงานของโอเรียนามีระบบระเบียบที่ดี ในแง่ของภาพลักษณ์เบื้องหน้าสำคัญ แต่การทำงานเบื้องหลังภายในก็สำคัญมากไม่ต่างกัน รายงานเหล่านี้มีผลต่อการนำมาประเมินวางแผนกลยุทธ์ใหม่ๆ และนำไปสู่การปรับปรุงทุกส่วนของโรงแรมให้ดีขึ้น เธอเป็นคนรุ่นใหม่ที่เน้นใช้สมองคิดอะไรใหม่ๆ แต่ไม่เคยลืมที่จะต้องละเอียดกับงานส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คุณไอคะ เสียงเลขานุการทักทายผ่านเครื่องอินเตอร์คอมที่เธอติดตั้งไว้ตรงมุมโต๊ะทำงาน และมีเครื่องติดอยู่ข้างประตูหน้าห้อง ว่ายังไงแยม มีตารางใหม่เข้ามา แยมจะอัปเดตตารางทั้งหมดของวีคนี้และวีคหน้าให้ค่ะ งั้นเข้ามาเลย ตอบกลับไป แล้วเลื่อนมือจากการกดปุ่มบนเครื่องอินเตอร์คอมกลับมาใช้เมาส์เพื่อเลื่อนดูรายงานต่อ สามวินาทีถัดมาประตูห้องทำงานของเธอถูกผลักเข้ามาพร้อมเสียงรายงานของเลขานุการสาวที่มีอายุมากกว่าเธอหนึ่งปี ซึ่งเธอสองคนเห็นตรงกันว่าควรนับเป็นรุ่นเดียวกัน แต่เพราะความเป็นเจ้านายกับรุ่นน้อง ยลดาจึงเรียกไอวรินว่าคุณไอ ถึงจะใช้สรรพนามทางการ แต่ก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องที่พูดคุยได้อย่างเป็นกันเอง ขอแจ้งตารางแทรกเข้ามาของวีคนี้ก่อนนะคะ ทางคณะกรรมการสินค้าปลอดภาษีนานาชาติแห่งประเทศไทย แจ้งเชิญบริษัทที่จะซื้อซองเอกสารการประมูลกลุ่มแรก ให้เข้าร่วมประชุมวันพฤหัสนี้ เรื่องการรับข้อเสนอเพิ่มเติมที่สำนักงานเกตเทอร์ค่ะ ประชุมการรับข้อเสนอเพิ่มเติมหรอ มายังไง ไอวลินทำหน้างง วีคหน้าเปิดขายซองแล้วนี่ ใช่ค่ะ พอดีว่ามีสถาบันวิจัยเพื่อการส่งเสริมธุรกิจประเทศไทย และสมาคมผู้ค้ารายย่อยไทยรวมกลุ่มยื่นหนังสือเรียกร้องไปยังรัฐบาลและสื่อมวลชน เรื่องการผูกขาดของผู้ประกอบการรายเดิมๆ แบบที่เคยเป็นมาค่ะ พวกเขาจะเชิญตัวแทนบริษัทเราและซูพีเรียที่เปิดตัวออกสื่อไป แล้วว่าจะเข้าร่วมประมูลครั้งนี้ไปประชุมหารือด้วยกันก่อนเปิดประมูลจริง เพื่อให้เราเห็นพ้องและแก้ไขเงื่อนไขได้ทันก่อนการประมูลค่ะ ทางคณะกรรมการสินค้าปลอดภาษีปฏิเสธที่จะรับข้อเรียกร้อง แต่เพราะมีการนำเสนอข่าวใหญ่ออกมา และการประมูลครั้งนี้ก็เปิดให้ประชาชนจับตาด้วย เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงเลือกตั้ง และอาจมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เข้ามาดูแล ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนคณะกรรมการชุดนี้ในอนาคต พวกเขาเลยยอมให้จัดประชุมได้ โดยให้จัดประชุมโดยมีคณะกรรมการอยู่ด้วย ไม่ให้พวกเขาดึงผู้เข้าร่วมประมูลไปประชุมกันเอง ประเด็นน่าสนใจดีนะ ก็ดี เผื่อว่าเราจะได้รับผลประโยชน์จากการร่วมประมูลครั้งนี้มากขึ้น เพราะเราจะชนะประมูลในครั้งนี้ใช่ไหมล่ะ ไอเวลินพูดกลั้วหัวเราะ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจในน้ำเสียงนั้น แน่นอนค่ะคุณไอ ต้องเป็นโอเรียนาที่ประมูลได้ ยลดารีบเสริมเจ้านาย ได้ งั้นรบกวนยิง calendar ตารางนี้เพิ่มเติมให้ด้วย ได้ค่ะ อ๋อแล้ว เมื่อกี้บอกว่านอกจากเราแล้วซูพีเรียต้องเข้าประชุมด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ทางซูพีเรียถูกเชิญเช่นกัน ได้ยินว่า confirm เข้าร่วมแล้วค่ะ งั้นเหรอ ไอเวลินยิ้ม เธอหันไปมองปฏิทินที่กดเปิดในจอคอมพิวเตอร์ กว่าจะวันพฤหัสก็อีกตั้งสามวัน ทำไมหรอคะ เปล่าหรอก ผู้เป็นเจ้านายส่ายหน้ายิ้มยิ้มก่อนจะเปลี่ยนคำพูดใหม่อย่างมีนัย ซึ่งเลขานุการของเธอคงจะไม่เข้าใจความหมายนั้น ที่เธอเข้าใจอยู่คนเดียว สามวันก็ไม่นานนักหรอกใช่ไหม จบแล้วนะคะกับตอนที่ห้าหรือบทที่ห้านะคะทุกคน เดี๋ยว